สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะจ๊ะ จะมาพูดถึง สอง ประเด็นใหญ่ๆสำคัญมากๆ เกี่ยวกับบริษัท วาย จี ณ ปัจจุบันที่ถูกนักลงทุนเนี่ยกดดันมากขึ้นนะจ๊ะ รวมถึงประเด็นข่าวปลอมในช่วงนี้ที่น้องลิซ่าเนี่ยโดนโจมตี หลังจากที่เพื่อนๆก็น่าจะแบบไปดูไปดูมาแล้วว่ามีหมอดูบางคนเข้ามาทักแล้วมันก็ตรงด้วยว่าช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยน้องลิซ่าจะโดนแบบกระแสดราม่าหนักมากๆ แต่แอดก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน้องลิซ่าของเราเข้มแข็งมากพอถึงยังเงียบแล้วก็ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองนะจ๊ะว่าแต่จะมีอะไรที่มาเคลียร์กันในคลิปนี้กันบ้างเดี๋ยวตามมาฟังกันเลยจ้าอ่ะเริ่มจากประเด็นแรกแอดขอเอาข่าวของ วาย จี ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับซึ่งทาง Culture News เนี่ยมีการโพสต์สองหัวข้อสำคัญและแอดก็เลยเอามาทำข่าวในคลิปนี้ให้ได้ฟังกันเนาะเขาก็บอกว่าราคาหุ้น วาย จี ดิ่งลงอย่างต่อเนื่องนักลงทุนรายย่อยกดดันให้บริษัทเปิดเผยสถานะสัญญาของน้องลิซ่าของเราซึ่งนักลงทุนเนี่ยกำลังเรียกร้องให้หน่วยงานทางการเงินเสริมสร้างภาระผูกพันในการเปิดเผยข้อมูลสำหรับบริษัทบันเทิงเนื่องจากรายได้ของพวกเขาขึ้นอยู่กับบริษัทชั้นนำนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นนี้ถ้าอยากฟังละเอียดละเอียดเนี่ยก็แอดเคยทำคลิปเกี่ยวกับบริษัทการเงินตรงนี้เอาไว้บ้างแล้วนะครับในคลิปก่อนๆก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะจ๊ะแต่สำหรับ Culture News เนี่ยรอบนี้เขามาโพสต์ล่าสุดแล้วมีคนมาบอกแอดว่าหุ้นตอนนี้ของ วาย จี นั้นดิ่งลงไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะจ๊ะต้องเรียกว่านักลงทุนก็เลยมีการมาร่วมกันกดดันบริษัท วาย จี หนักขึ้นหนักขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตกลง วาย จี จะเอายังไงกันแน่ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีสองเรื่องที่เขาบอกว่าเขาจะทำนะก็คือการประกาศสัญญาของน้องลิซ่าและสาวๆทุกคนแบบชัดเจนแล้วก็เดบิวต์วงน้องๆอย่าง Baby Monster ด้วยนั่นเองนะจ๊ะมาดูซิว่าจะเลื่อนอีกไหมหรือจะเกิดขึ้นไหมหรือจะดองไว้ยังไงนะจ๊ะเพราะเอาตรงนะถ้ายิ่งดองก็ยิ่งแย่นะแอดบอกเลยนะเพราะตอนนี้ก็แย่มากแล้วนั่นเองจ้าอ่ะส่วนข่าวต่อมานะครับอันนี้รวมหัวข้อข่าวปลอมแล้วก็ข่าวอะไรต่างๆที่แอดเนี่ยอยากจะมาบอกเพื่อนๆบางคนที่อาจจะคิดว่ามันเป็นข่าวจริงอยู่เนี่ยมาบอกในคลิปนี้กันไปเลยนะครับซึ่งทางเขาเจ้าเนี่ยเนี่ยเขาก็บอกว่ารายงานสื่อเท็จนะครับอันนี้คือข่าวปลอมคือเขาบอกว่าการแสดง Crazy Horse ของน้องลิซ่าเนี่ยไม่ได้นำไปสู่การลบภาพของน้องของเราออกจากบัญชีซีลีนแล้วก็บูการีในประเทศจีนนะนี่เป็นข่าวปลอมจ้าแล้วเขาก็บอกว่าข่าวปลอมเนี่ยสื่อบางแห่งรายงานอย่างเป็นเท็จว่าลิซ่าถูกลบออกจากบัญชีโซเชียลมีเดียของซีลีนและก็บูการีในประเทศจีนเนื่องจากการแสดงของ Crazy Horse นั่นเองซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากมายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งนี้ไม่เป็นความจริงเหตุผลที่แท้จริงเหตุผลในการลบโฆษณาของลิซ่าเนี่ยเนื่องจากการสิ้นสุดสัญญาของน้องกับทั้งสองแบรนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากสัญญาพิเศษของเธอกับ วาย จี หมดอายุในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลชัดเจนแล้วว่าสัญญาน้องลิซ่ากับแบรนด์ที่มีการเชื่อมโยงกับ วาย จี อีกทีนึงนั้นเป็นสาเหตุที่แท้จริงมากกว่าและอีกเหตุผลหนึ่งที่คนมาบอกแอดนะครับที่แอดไปอ่านคอมเมนต์หลายอันบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยพยายามกันแบบว่าศิลปินเคปงเคป๊อปรวมถึงน้องลิซ่าของเราก็เลยโดนหางเลขไปด้วยเพราะยังคงถือว่าเป็นศิลปินเคป๊อปที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งและก็น่าจะมากที่สุดคนหนึ่งเลยละกันนะในประเทศจีนเพราะว่าไปมีแบบพรีเซนตงพรีเซนเตอร์แบรนด์หลายๆอย่างแล้วทำให้คนจีนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกับสินค้าทางเกาหลีมากจนเกินไปเขาก็เลยกลัวแบบว่าเสียทรัพย์สินอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทางรัฐบาลจีนทำตรงนี้แอดก็ไม่ขอว่าแล้วกันเอาเป็นคำว่าเข้าใจเขาแล้วกันนะแล้วก็น้องลิซ่าของเราเนี่ยก็เริ่มจะไปอินเตอร์ไปทางฝรั่งนู่นนี่นั่นมันก็อ่ะก็ทำให้ทางจีนเนี่ยก็อาจจะเริ่มทยอยลงทยอยลบด้วยแล้วก็ไอ้เขาของน้องลิซ่าเองก็อาจจะเป็นทาง วาย จี ลบหรือเปล่าอาจจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างจีนกับ วาย จี ไหมอันนี้เราไม่รู้นะครับเพียงแต่ว่าบัญชีมันหายไปจริงๆเนาะ ซึ่งความสำเร็จของน้องลิซ่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าแบรนด์ระดับโลกที่กำลังสร้างเธอประสบความสำเร็จในระดับที่คนดังเพียงไม่กี่คนเท่านั้นจะเทียบเคียงได้ ต้องขอบคุณแรงผลักดันระดับนานาชาติ และความเฉียบแหลมทางธุรกิจของน้องลิซ่าของเรานั่นเองจ้าอ่ะแน่นอนน้องลิซ่าของเรารับแบรนด์อะไรหรืออะไรก็ต้องใช้จริงชอบจริง แล้วก็เห็นแววว่าแบรนด์นั้นน่าสนใจ และจริงๆแล้วไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบแบรนด์อื่นๆ นอกจากที่น้องลิซ่าอยู่ในสัญญามาใส่ด้วยเนี่ยมันก็แสดงความชัดเจนแล้วว่าน้องลิซ่ามี taste แค่ไหนในการ mix and match แล้วก็มี taste แฟชั่นนั่นเองจ้าอ่ะส่วนหัวข้อต่อมาที่เขาพูดถึงน้องลิซ่านะครับเขาบอกว่าอนาคตของน้องลิซ่าของเราในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเธอคาดว่าจะประกาศข้อตกลงบันทึกใหม่หรือสัญญาใหม่รวมถึงการลงทุนทางธุรกิจใหม่ๆอีกหลายรายการด้วยนะจ๊ะคอยติดตามกันได้เลยเขาพูดอย่างนี้เลยนะแล้วเขาบอกว่าแรงบันดาลใจของน้องลิซ่าของเราเนี่ยลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้หญิงสาวมีความฝันที่ยิ่งใหญ่โดยแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยการทำงานหนักและความอุตสาหะภาพลักษณ์ที่ได้รับการจัดการอย่างรอบคอบของเธอแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจของน้องในฐานะนักธุรกิจหญิงที่ชาญฉลาดและนักแสดงที่เซ็กซี่และติดดินจากประเทศไทยวงเล็บอีกรอบหนึ่งจากประเทศไทยแล้วนะจ๊ะตอนนี้ตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าสื่อรอบโลกเนี่ยจะเริ่มเขียนน้องลิซ่าว่ามาจากประเทศไทยหรืออะไรบ้างขึ้นสมัยก่อนจะเป็นลิซ่า blackpink แบบจัดหนักอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้จะมีคำว่าลลิสามโนบาหลุดออกมาบ่อยขึ้นหรือจะเป็นน้องลิซ่าจากประเทศไทยมากขึ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยแอดก็อยากจะให้สื่อทุกๆสื่อเนี่ยร่วมมือกันเรียกน้องลิซ่าใหม่นะจ๊ะเรียกว่าลลิสามโนบานั่นเองจ้าโดยที่ไม่ใช่ตัว L นะแต่เป็นตัว N ที่น้องลิซ่าของเรานั้นชอบนั่นเองเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาแจกแจงในส่วนของข่าวปลอมในช่วงนี้แล้วก็ข่าวจริงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเกี่ยวกับประเทศจีนในรอบนี้ที่มีอะไรที่ให้เราเนี่ยมาวิเคราะห์เพิ่มเติมในการลบบัญชีของน้องลิซ่าในรอบนี้ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Crazy Horse เพียงแต่ใช้ Crazy Horse เป็นเครื่องมือในการลบนั่นเองจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า